พี่น้องจ๋ามื้อนี้ที่หนึ่งสิพามา นี่ของที่หนึ่งเอาได้มื้อนี้เด้อ นี่ค่ะ สิมาหั่นตะไคร้พี่น้องนี่
ขายจัง
อัน ก็เจ้าไปหาตะไคร้
ที่
ตะไคร้เพิ่นซื้อมาได้จ้ะหลายๆนี่
ถือแต่
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดทรงเนาะ
ไม่
นี่ตะไคร้บ้านเฮานี่เด้อค่ะ ตะไคร้ที่ต้มยำนี่แหละนี่ หลายหลายพี่น้องแล้วเบิ่งว่าเต็มอยู่ สิมาหั่นเปลือกออกสิมาปอกเปลือกให้เพิ่นนี่ เฮ็ดแบบนี้ แบบนี้ค่ะ เฮ็ดเป็นอันเป็นอันไว้เนาะ นะใครนี้ เดี๋ยวมานี้ มันสิพอนบ่ นี่ค่ะนี่ นี่สวยๆ ทำได้แล้ว ว่าง งามงามเลยพี่น้อง เพิ่นเอาไปให้พ่อเนี่ยเพิ่นเอาไปอัน ไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันหยังก่อเฮ็ดยากันยุงแต่
ยา
โอ้ เพิ่นเอาไปผสมเป็นยาสมุนไพรกันนี่เป็นส่วนผสมของสมุนไพรนะคะนี่
ฮะ อาบน้ำขึ้นอ่ะ
ไปไปไปเบิดแล้ว
เบิดก่อน
เบิดก่อนล่ะ
เอาไปเป็นส่วนผสมจะเป็นยาไปเฮ็ดจะเป็นสมุนไพรหรือว่าเป็นยากันยุงเนาะมันจะก็ได้คือกัน นี่ อย่างงามเลย โอเค นี่ เดี๋ยวนี้หนึ่งเสเบิ้งที่เปิ้นกองไว้ แต่เราบอกมาเนี่ยล่ะที่แรกพากันออมไปปัว มึงมีแม่แล้วเห็ดตะไคร้
ได้ลูกมีคนไป
บ่ได้
บ่ได้
บ่มี
ลูกบ่มีคือกัน บ่ตั้งบ่มีเลยจังได
นี่เบิ่งเราเฮ็ดพิธี เฮ็ดง่ายๆ ตะไคร้เขาเจ้ามารับซื้อ เขาเจ้าสั่งตันหนึ่งเตะ
ตันสองตัน
ตันสองตันมีเท่าใดก็รับเบิดเลยจ้าผู้ใดมีบ่ตะไคร้พี่น้องเอ้ยนี่
มันสิขาดเลยล่ะมันแม่
<laughs> เฮ็ดดีก็ดอ
มานี่มันไข่อยู่กันแก้วอยู่ก้นมัน มันหนัก
เพิ่นเอาไปเฮ็ดอัน หลายๆอย่างเนาะนอกจากต้มยำผัดแกงแล้วต้มแล้วเราก็ เฮ็ดได้หลายอย่างตะไคร้นี่พี่น้องเห็นบ่
ออกกันเนี่ยแย่ออกกัน
เพิ่นต้องมีแนวไปเฮ็ดล่ะเพิ่นเอาไปเฮ็ดเป็นสมุนผสมผสานกับเป็นสมุนไพร
เนี่ยหลายเบิด
จ้ะวิธีทำ
นี่จัน
ง่ายมาก
เปิดร้านเนี่ย
จ้า
ค้าขายนี่มันอาบน้ำ
ละฟัน
มันอาบน้ำ ต้องตั้งใจเด้อ
กองมะเนินเทินทึก ตะไคร้ งามงามพี่น้องละมึง
หอมเนาะ
หอม
ปัดหอมอี
เอาไปเฮ็ดสมุนไพรติ สมุนไพรแล้วก็เฮ็ดผสมเป็นยากันยุงนำติแม่
เพิ่นไปเฮ็ดให้แล้ว
เจ้เพิ่นสั่งนะ นี่ค่ะ
เป็นตันสองตัน
เจ้นี่นะงามงาม อันยายหนึ่งมาธุระเนาะก็เลยมาพ้อ เฮียนเล่าอัน เห็นตะไคร้หลายก็เลยถาม นี่ค่ะก็สิประมาณนี้ เขาเจ้าสั่ง เป็นตันๆเนาะ ป๊าดหลายค่ะ
อื่น
จ้ามื้ออื่นเพิ่นสิมารับ
เอาไปส่งเอง
เจ้เขามาส่งเองนี่แม่ โอ้ นี่ ป๊าดใส่รถเป็นลำหลามมันจะไหนไปส่ง
โอ้
จ้า
ตัดขาถิ่มอยู่
บ้านเรา
ตัด
ค่ะ
ตัดอีหลีเลย
อันนี้คือบ่ทันได้ตัด หนูก็เอามาใหม่ๆ นี่ค่ะ นี่บ่ทันได้เฮ็ด เอามาจากนา เขาเจ้าก็รับซื้อมาแล้วนะจ๊ะ มีคนมาสั่งต่อ เขาก็ไปหาซื้อ นี่ ตะไคร้ยากันยุง หรือเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ล่ะ เขาสั่ง สั่งเป็นตันๆ จ้ะ มันเอาไปเฮ็ดจั่งใดแน่พี่น้องตะไคร้ นอกจากเอาไปต้มยำ ไปใส่ผัดใส่แกงเนาะ ก็สิได้หลายอย่าง เป็นสมุนไพรนำแน่ เป็นอันนี้อันนั้นหลายอะไรอย่าง ได้หลายทุกอย่าง นี่ค่ะ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ยายหนึ่งมาธุระเนาะ ก็เลยมาเห็นเฮียนลาวอั่น เห็นกองตะไคร้หลาย ยายหนึ่งก็เลยถาม นี่จ้า ก็สิประมาณนี้ค่ะ นี่ คลิปสั้นๆนะจ้า ค่ะ ทำอะไรได้บ้างตะไคร้ คอมเมนต์มาได้จ้าเด้อ คอมเมนต์มาให้ยายหนึ่งแน่ นอกจากต้มยำเฮ็ดผัดเฮ็ดแกง เป็นสมุนไพรก็สิได้ติ หรือจั่งใด จ้า เนาะ ค่ะ สั้นๆนะคะ
สุดยอดอีหลี
สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า